โครงการ Management Trainee ของ Central Associate วันนี้ Open House เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอยกไม้ยกมือสำหรับใครที่ไปเข้า Open House ซึ่งของ Central เนี่ยพี่จะบอกว่า Central Associate เนี่ยเป็นเกรด Upper Level ของเขา คือจ่ายเงินเดือนเกิน 50K แล้วก็ได้เขาเรียกว่าก็เป็นกลุ่มที่ใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานค่อนข้างจะเยอะและไม่แน่ใจว่าช่วงปลายปีเขาจะส่งไป CRC ที่ UK หรือเปล่าว่าตอนต้นปีตอนแรกเขาเปิด CRC UK ทุกคน แล้วก็พับแผนพับโครงการไปแล้วก็เปิดเป็น Central Associate ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าตัว Associate เนี่ยจะเสร็จจริงๆ คือช่วงเดือนสิงหายาวนานมากทุกคนใครที่จะไปที่นี่นะ พี่ลักษณ์ขอให้เรา all in ทุกสรรพสิ่งนะอ่ะข้อแรกดีมากๆเลยดี 2 แข่งขันยาวนานมาก เป็นโครงการเดียวในประเทศไทยที่มีการแข่งขันยาวนานที่สุด เปิดรับนะคะ ถ้าจะไม่ผิดคือมีนานะ มีนาจนมาถึงตอนนี้พฤษภาเพิ่งจะ Open House ก่อนที่จะมา Open House เขาผ่าน1 Online Assessment ค่ะ ข้อสอบ SSL แล้วก็ Video Interview เสร็จปุ๊บก็ HR Interview แล้วก็เข้า Open House ซึ่งหลังจากนี้ยังเหลืออีก 2 รอบ คือรอบของตัว Group Assessment เนาะแล้วก็อีกรอบหนึ่งคือ Final Interview เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าคุณเหลือแค่ 2 รอบคุณมาได้ครึ่งทางแล้วนะ ใครที่ไปที่นี่มา all in นะ มา all in เพราะ 2 รอบนี้มันเป็นรอบตัดสินของคุณแล้วนะ ให้เงินเดือนค่อนข้างสูง สวัสดิการค่อนข้างที่จะดี และนะคะนี่คือเกรดเดียวกันกับของ True Next Gen นะ True Next Gen ก็ให้ 50K บวกบวกเนาะสาย Business 50K บวกบวกสาย Tech 60K บวกบวกส่วนนะคะ Central Associate ก็อยู่ในเกรดนี้ ซึ่งใครที่ชอบสายแฟชั่นเซ็นทรัลมันมีข้างในที่หลากหลาย คุณจะได้ไปทำงานแนวกลยุทธ์แนวหลังบ้านกับเขา แล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกนะเขาไปซื้อห้างซื้ออะไรบางอย่างที่อังกฤษอะ่ะแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่คนกลุ่มนี้รุ่นนี้นะปี 2024 อาจจะมีโอกาสได้นะบินลัดฟ้าไปทำโปรเจกต์ที่ต่างประเทศก็ได้ไม่แน่ใจ แต่คนที่อยู่ใน Associate ส่วนใหญ่เป็นคนที่จบต่างประเทศทุกคนส่วนใหญ่เป็นคนที่จบจากต่างประเทศอินเตอร์ก็น้อยเสียด้วยซ้ำส่วนใหญ่เป็นจบจากประเทศแทบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเอาตัวมาอยู่ในโอกาสนะถ้าใครจะไปต่อในรอบต่อไปอันนี้เชียร์มากๆ เพราะว่าอยากนะคะให้เราได้เข้าตรงนี้จริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกนะเงินเดือนสูง 50K บวกๆเนี่ยมันเป็นแค่ชั้นแรกเนาะเพราะสวัสดิการของที่นี่ก็ไม่ต่างจาก True Next Gen คือจะมีการปรับทุก 6 เดือนปรับเงินเดือนให้ ซึ่งปลายทางจริงๆของกลุ่มนี้กลุ่ม upper level คือ 70-80K นะเวลาเข้าโครงการใหญ่พวกนี้ได้ เวลาเขาให้ 50K ตอนแรกอ่ะมันเป็นแค่เบื้องต้น แต่หลังจากนั้นคุณจะได้จบโครงการจะอยู่ที่ประมาณ 70-80K ทุกคนเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก มองให้เห็นปลายทางว่ากำลังได้อะไรแล้ว all in ทุกสรรพสิ่งเพื่อไปงับโอกาสนั้นมา พี่ลักษณ์มีคลาสต้องสอนแล้วนะคะอ่ะใครสนใจอยากจะ all in เอาตัวมาอยู่ในโอกาสเดือนมิถุนาพี่ลักษณ์รับ private class 5 day แค่ 5 ท่านเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เหลือแค่ 40 เท่านั้นนะ 40 วันที่ 28 ถึงวันที่ 31 มี special price ถ้าใครจะ book เข้ามาถ้าเต็มแล้วก็ไม่รับเพิ่ม คุณต้องเรียนเป็นรอบ group class group class จะจัดวันที่ 1-5 พฤษภาคม ถ้าใครสนใจเอาตัวมาอยู่ในโอกาสได้เลยสมัครที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree กดที่ติดต่อเราค่ะ MT เข้าไม่ยากแค่ต้องรู้เทคนิคนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ